ต้นพระศรีมหาโพธิ์หรือว่าชาวพื้นเมืองเนี่ยจะเรียกว่าต้นสลีเป็นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าประทับนั่งแล้วก็ตรัสรู้ จึงเรียกว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้ เป็นหนึ่งในเจดีย์เรียกว่าบริโภคเจดีย์เป็นที่ที่พระพุทธเจ้าเนี่ย เคยประทับนั่งตรัสรู้เลยเรียกว่าบริโภคเจดีย์คือเคยใช้สอยตอนที่พระเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ที่วัดเชตวันมหาวิหารพระเจ้าเสด็จจาริกไปในที่ต่างๆเนี่ยชาวเมืองเนี่ยมาแล้วไม่พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เลยเป็นเหตุให้ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยไปทูลนำเรียนกับพระอานนท์แล้วพระอานนท์ก็เลยเป็นทูลพระพุทธเจ้า ว่าถ้าชาวเมืองมาไม่พบพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ทำอย่างไร พระพุทธเจ้าก็เลยรับสั่งให้พระอานนท์บอกว่าถ้าอย่างนั้นให้ไปนำเอาเมล็ดต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยมาปลูกไว้ที่วัดเชตวัน ถ้ามาไม่พบพระองค์ก็ให้มา สักการะที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระอานนท์ก็เลยนำความนี้ไปบอกให้กับพระมหาโมคคัลลานะ พระมหาโมคคัลลานะก็เลยไปนำเอาเมล็ดหน่อพระศรีมหาโพธิ์จากพุทธคยามาปลูกเอาไว้ที่วัดพระเชตวันมหาวิหารเพื่อเป็นที่สักการะของผู้คนเมื่อเวลามาแล้วไม่พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่คือการที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ทุกวัดในประเทศไทยของเรา ทีนี้พูดถึงต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้เนี่ยเป็นหน่อโพธิ์ที่มาจากประเทศศรีลังกา อาตมาไม่แน่ใจประวัติความเป็นมาทั้งหมดแต่ว่าได้ทราบจากจารึกใบลานของวัดพระธาตุศรีจอมทอง ได้เคยมีกล่าวเอาไว้ถึงเรื่องต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้มาจากประเทศศรีลังกา ส่วนต้นที่ศรีลังกานั้นก็มาจากหน่อโพพุทธคยาก็คือเรื่องราวของตั้งแต่สมัยที่พระเจ้าอโศก ส่งพระนางสังฆมิตาเถรีภิกษุณีซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระองค์เนี่ยไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่เกาะลังกา พระองค์ก็เลยทรงตอนกิ่งพระศรีมหาโพธิ์ที่เป็นต้นที่พระเจ้าประทับตรัสรู้เนี่ยฝากพระนางสังฆมิตาเถรีภิกษุณีเนี่ย นำไปปลูกที่ประเทศศรีลังกาด้วย พระนางก็เลยนำไปส่วนต้นโพต้นนี้ที่อยู่ที่วัดพระธาตุศรีจอมทองนี้ก็คือเป็นต้นที่นำเอาหน่อมาจากต้น โพต้นนั้นอีกทีหนึ่งมาปลูกที่วัดพระธาตุศรีจอมทองอันนี้อาตมาก็ไม่แน่ใจเรื่องจำนวนอายุ ปัจจุบันที่วัดพระธาตุศรีจอมทองจะมีประเพณีแห่ไม้ค้ำโพต้นโพนี้จะเป็นต้นที่แผ่กิ่งก้าน ไปด้านข้างนี่เป็นจำนวนมากนั้นเวลามีพายุเวลามีลมมีฝนเนี่ยมันจะทำให้กิ่งโพนี่หักได้ง่าย ภูมิปัญญาชาวบ้านก็คือใช้วิธีการเอาไม้มาค้ำเอาไว้ ก็เลยกลายเป็นมาค้ำปกติได้ไหมก็ได้แต่ว่าพอทำให้มันเป็นพิธี ทำให้เป็นประเพณีมันก็เลยเป็นประเพณีที่จะเรียกว่าประเพณีแห่ไม้ค้ำของอำเภอจอมทองเป็นประเพณีที่โด่งดังมีชื่อเสียงในวันที่ สิบห้า เมษายนของทุกปีจะมีประเพณีแห่ไม้ค้ำโพส่วนความเชื่อของชาวบ้านก็คือเชื่อว่าจะเป็นการค้ำจุนชีวิตทำให้ชีวิตของตนเองนั้นมั่นคงหรือว่าทำให้ตนเองไม่ประสบกับปัญหาอุปสรรคระหว่างที่กำลังจะเจริญเติบโตกำลังจะรุ่งเรืองเนี่ยก็มีอะไรมาช่วยค้ำมาช่วยพยุงมาช่วยประคองเอาไว้อันนี้คือเป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้าน
คุณสิริพร บุญประเสริฐ ร่มธรรม ร่มใจ